น้องริชเต้นหน่อยถ้าริชชี่เต้นต้องใส่ต้องมีของขวัญให้ชิ้นใหญ่ๆก่อนครับถึงจะเต้น พี่เต้นเก่งมากเลยนะครับ
ถ้าเดี๋ยวพอลุกขึ้นเต้นคนออกร้านหมดเลย
ไม่อยู่ก็เต้นแค่แบบมือมือน่ารักน่ารักไป
มีคนอยากเห็นมือแม่อูกับยอน
อยู่แม่อูแม่อูไม่ว่างครับช่วงนี้แม่อูต้องดูแลคุณพ่อ ต้องมีคนดูแลอู้ดอกทานตะวันต้องมีดูแลมีคนดูแลคุณพ่อครับ
น่ารักจังเลย นี่บีทำคอแบบนี้สิ
ไม่ได้ทำไม่ได้แยกไม่ได้ เขาบอกกำลังดูคู่เวรอยู่เลยโอ้ยคนดูเยอะนะเนี่ย
คนดูจะฉี่พันแล้ว
โอ้ ฝากเป็นกำลังใจให้วายูด้วยนะครับถึงตอนแรกจะไม่น่ารักตอนท้ายก็ยัง
ไม่น่ารักอยู่
ก็ยังไม่น่ารักอยู่ดีเพราะว่าเป็นเกาหลีเลวครับ
เกาหลีเลว ชอบอ่ะ
ชอบอ่ะคิดได้ไงวะ เขาบอกว่าลิชี่ตีลังกาหน่อย
ตีลังกาเหรอคะถ้าหนูถ้าหนูตีลังกาแล้วจะมีอะไรให้หนู
งั้นถ้าลิชี่ตีลังกาต้องต้องสติกเกอร์นะ เอ้ยต้องส่งของขวัญนะถ้าลิชี่ตีลังกา อยู่ไหนกันคะตอนนี้ อยู่ร้านอาหารครับผม ตอนนี้กำลังรอของหวานอยู่ทางร้านใจดีครับให้ complimentary เราด้วย เพราะว่าเรามากินครั้งที่สองแล้วแล้วเขาเห็นพวกเราน่ารักครับเขาเลยให้ของหวานเรา
บีดูบีบีถ่าย
เขาบอกหมอป่าหมอป่าฮิเดโกะฮิเดโกะ
หมอป่าคืออะไร
เรื่องที่เรื่องแรกที่เราเล่นไง
อ๋อหมอปลา
แล้วฮิเดโกะอยู่เล่นเป็นอะไรฮิเดโกะปะ
เปล่า
อ้าว แล้วใครเล่นเป็นฮิเดโกะ
ไม่รู้
อ้าวอยู่เล่นหนังหนังคู่กรรมไม่ใช่ฮิเดโกะเหรอ
เอ้ยยูดูด้วยเหรอบอกเขาซิว่าไปดูกับใครไปดูตอนตอนตอนก็เด็กๆก็ไปดูหนังหนูที่โรงหนังด้วยนะคะ
ไม่ไม่ไม่ ไม่ในเรื่องอยู่เล่นชื่ออะไรฮิเดโกะปะ
ถูก
ก็ถูกแล้วนี่
ใช่
อาซูมาริน อาซูมารินกับฮิเดโกะคนเดียวกันปะ
คนเดียวกันแต่ว่าพระเอกเป็นคนญี่ปุ่นเลยแต่งชื่อให้นางเอกว่าฮิเดโกะยูยูเป็นคนบางทีจะแต่งชื่อให้เขาว่าอะไร
อ๋อ สมพร ได้ปะสมพร
พี่เขาเลยให้เราเป็น เอ ไอ แล้วอยู่เลย ก็หนูบอกว่าในเรื่องคู่กรรมพระเอกเป็นคนญี่ปุ่นค่ะแล้วแต่งชื่อให้นางเอกว่าฮิเดโกะ และก๊อตเป็นคนบางพีจะแต่งชื่อให้หนูว่าอะไร ก๊อตบอกว่าแต่งให้ว่าสมพร
แล้วเนี่ยคนรอด่าไง
อาลิน อาลิน มีคนบอกให้เรียกอาลินหน่อย
อารินคืออะไรเหรอ
น้องบอกว่าเรียกชื่อหน่อย
อ๋ออ๋อ เนี่ยเขาบอกกำลังดูคู่คู่เวรอยู่โอ้ยมาแล้วโอ้เยอะมาก ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
อุ้ยเดี๋ยวเราจะโชว์ขนมให้ดูนะคะน่ากินมากๆเลย
เอ่อ มอนมิ้นทาร์ตครับ
ค่ะ นี่อาเบบีทำให้หน่อย
ครับ กินเลยครับทุกคน
น่ากินมากมากเลยค่ะ
ของหวานเยอะมากเลยครับ ทางร้านให้พวกเราเป็น complimentary นะครับ กินได้เลยครับ กินได้เลยครับ
แม่ แม่กินสิ ค่ะก่อน ม่อนทำสิทำให้แม่กิน
ใช่ขนมขนมหวานของโปรดริชี่ครับ ร้านชื่อว่าโคคอตครับโคคอต สุขุมวิทสามสิบเก้า กินได้เลยครับกินได้เลยครับ หนูควรนอนไหมครับพรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนหนูต้องไปเรียนเช้าไหมครับถ้าหนูต้องไปเรียนเช้าหนูต้องนอนครับแต่ถ้าไม่ต้องถ้าไม่เช้าก็ไม่ต้องนอนครับ
ไม่ได้ยังไงก็ต้องนอนเป็นเด็กต้องนอนนะคะ
ไม่ได้เหรอ อ๋อเหรอ
ไม่นอนไม่ได้นะ
ก็มันถ้าไม่ได้ตื่นเช้าเรา
ต้องนอนเยอะๆจะได้โตไวๆแล้วก็จะได้ร่างกายแข็งแรงตื่นเช้ามาออกกำลังกายด้วย
คืออะไรอะ ใช่ คนดูเยอะเลย คนดูขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับเนี่ย ถ้าถึงแสนคน พวกเราจะ ทำอะไร
ทำไมนะ
ถ้าถึงแสนคนจะทำอะไร ไม่จริงๆรอยสักกำลังลบอยู่
เอาให้มันถึงหมื่นก่อน
อ๋อ นี่
อันนี้คืออะไรวะอ๋อที่คนเข้าออกไปเข้าออกไป
เออ
ถ้าถ้าถึงหนึ่งแสน
ทานขนมหวานรอบดึกนะครับ
ทำไมเขาเกือบกินแล้วเมื่อกี้แล้วก็เอาเข้าปาก
เหรอเอาใหม่เอาใหม่ น้อยไป นี่นี่โอ้ยนี่มันเป็นช็อกโกแลตเลยอยู่
อืมอร่อยมาก
ดีเนาะ
เขาขายให้กินมันแบ่งกัน
ฮะ
เขาขายให้กินมันแบ่งกันนะ
หืม
มันเป็นก้อนมันมีอันเดียวอ่ะ
มีตั้งหลายอัน ไหนค่ะเขาบอกว่าติดเทรนด์ที่หนึ่งแล้วอะ อะไรเหรออะไรอะไรขึ้นเทรนด์ที่หนึ่งเหรอ อะไรติดเทรนด์ที่หนึ่งเหรอครับ อ่า นิดเดียวเอง
เขาบอกว่าเมื่อไหร่จะมีทริปเที่ยวต่างประเทศ
เมื่อเราปิดกล้องก่อนพอ
เมื่อเรา มีเวลาเนาะ
อืม
เวลาไม่เคยตรงกันเลยค่ะพอหนูถ่ายก๊อตก็จะว่างพอช่วงที่ก๊อตถ่ายหนูก็ว่างเพราะฉะนั้นก็เลย plan ที่จะไปเที่ยวด้วยกันก็ยากมากๆค่ะ อยากดูหนูแสดงอีกเหรอคะเดี๋ยวถ้าจะมีเรื่องซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ on เดี๋ยวจะแจ้งใน อินสตาแกรม นะคะว่าดูได้ที่ช่องทางไหนแล้วก็ on เมื่อไหร่ค่ะยังมีผลงานให้ติดตามอยู่ค่ะ อุ้ย มีน้องมงกุฎแปะ หัวเหม่ง
ไหน
เมื่อกี้แปะหัวเหม่ง
จริงเหรอ
หน้าเหมือนกันเลย เป็นเนื้อคู่กัน
เพลงทำเพลงคลาสสิกอีกแล้วอ่ะ
แม่แม่แม่ร้องเพลงแล้วแม่เต้นแล้วแม่เต้นแล้ว แม่บอกอย่าอย่า อยากเห็นคุณแม่กับน้องม่อน แม่ไม่เต้นแล้วอะค่ะ
โอ้วันนี้ติดเทรนด์อันดับหนึ่งเลยอะครับโอ้โหสุดยอดครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เต้นแล้วจะเปิดให้ดูนะคะ คบกันได้กี่ปีแล้วคะ ไม่ได้นับเลยอะค่ะ ไม่รู้ว่า ต้องนับวันไหน
คร่าวๆสิคร่าว
การที่เราคบกับใครสักคนเราต้องเริ่มนับจากวันไหนคะ เพราะว่าเราไม่ได้เราเหมือนเราเป็นเพื่อนกัน และสนิทกันมากๆเราก็เลยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วแบบ มันควรนับตั้งแต่เมื่อไหร่ ตั้งแต่วันที่รู้จักคนชื่อกอตหรือเปล่า <laughs> อย่าอย่า ไม่เคยขอเป็นแฟนเลยค่ะไม่มีเลยค่ะ <laughs> โอ้ดารานี่
ๆคนใต้นี่ ใช่ป่ะคนใต้ป่ะ
เป็นคนไทยหรือเปล่านี่
เอาเลยเอาเลยเอาเลยกินเลยกินเลย
เราไม่รู้ด้วยซ้ำค่ะว่าเวลาแบบออกเดทครั้งแรกคือตอนไหน เพราะว่าเคยไปกินข้าวกันแบบเพื่อนตลอด ก็จูบลิชี่โชว์แพนไปหาคุณแม่ก่อนค่ะ <laughs> คุณแม่นั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ ก็จูบลิชี่โชว์ทีไม่หยุดเลยนะอ่ะให้แม่มิวคุย
เราก็ไม่ต้องอ่านก็ได้
ให้แม่มิวคุย เนี่ยมิวทำไมครับ
ใจเย็นใจเย็น
เขาจัด
ขออีกได้ไหมมองไม่ทันอ่ะ
เศรษฐีก๊อต
ขออีกได้ไหมมองไม่ทันอ่ะ ขออีกได้ไหมอ่ะ ขออีกได้ไหมมองไม่ทันอ่ะ ขอของขวัญหน่อยสิ ขอ